ตอนนี้นะฮะเราก็เข้ามาอยู่ในเจ้า Legender เรียบร้อยแล้วนะครับ Profender Tune Series นะครับผมพร้อมกับด้านหลังเนี่ย Bypass 2.5 ลองแล้วรู้สึกว่าหนึบ ด้านหลังเนี่ยหนึบกว่าตัว Tune Series นะครับเห็นเลยนะครับ คือแบบ เนี่ยความรู้สึกยังกับขับรถเก๋ง
สังเกตในกล้องได้เลย
คือสังเกตในกล้องคือกล้องแบบนิ่งมากนะครับคือตะกี้ว่าเปลี่ยน3เลนเลยนะ
มือไม่ยอก
ฮัลโหลสวัสดีครับพบกับโบ๊ท KC Racing อีกแล้วนะฮะวันนี้เราอยู่กับเจ้า Toyota Fortuner Legender นะครับผมบอกเลยว่าชุดนี้เนี่ยมันพิเศษมากๆเพราะว่ามันเป็น Profender แบบ สุดกว่า Tune Series อีกเพื่อนๆมาดูกันเลยใกล้ๆมา เดี๋ยวเราจะเสนอเพราะว่ามันสุดกว่า Tune Series ตรงไหนนะครับนี่นะฮะด้านหลัง เขาเรียกว่า Bypass Piggyback 2.5 นี่รู้ได้เลยว่าไม่ได้เตรียมมา <laughs> คือ อันนี้มันสุดกว่าหลัง Tune Series ยังไงรู้ไหมเพื่อนๆหนึ่งนะครับตัวนี้ ปรับได้ two way เหมือนกันนะครับก็คือ ปรับได้ทั้ง rebound นะครับแล้วก็ขา bump ที่ตรงนี้นะครับผม แต่มันละเอียดกว่าตรงที่มันปรับได้ฝั่งละ24เบอร์ครับเพื่อนๆโอ้โหโคตรเยอะ ปรับแบบโอ้โหหมุนกันมือแหกเลยอ่ะ คือ แล้วก็การปรับแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นการปรับแบบ direct ตรงที่กระบอกเลยนะฮะก็คือจะให้ feeling ที่แบบเขาเรียกว่า feeling ที่คมมากกว่านะครับผมแล้วก็รู้สึกมากกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นการปรับที่ตรงนี้เลยนะเพื่อนๆ ก็ประมาณนั้นนะครับหน้าตาของเขาผมบอกเลยว่ามันเท่มากนะเพื่อนๆคือแบบไม่เคยเห็นโช้คแล้วแบบ เฮ้ยมันดูเฟี้ยวอ่ะเห็นแล้วอยากเอาไปใส่จักรยานที่บ้านเลย <laughs> โคตรใหญ่เลยหูยมันเท่นะครับประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าสุดมากเดี๋ยวเราเอาไปลองกันด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับโอ้ยนั่งไม่ถนัดเลยด้านหลังเอ้ยไม่ใช่ดิด้านหน้า <laughs> ด้านหน้านะครับก็เป็น Tune Series อย่างที่เราเห็นกันนะครับผม เราถ่ายกันไปหลายคลิปแล้วนะฮะก็นี่เลย Tune Series นะครับปรับ two way เหมือนกันนะฮะแต่ว่านี่ฮะเป็นการปรับที่ตรง sub tank นะครับผมอันนี้เป็นขา bump นะครับคือปรับที่ตรงนี้นะเพื่อนๆ ส่วนขา rebound ของเขาเนี่ยปรับที่ตัวนี้โอ้โหเราถ่ายไปหลายคลิปนะแต่เราลืมแจ้งลูกค้าไปเลยนะ นี่ปรับที่ตรงนี้นะครับ2จุดนี้นะครับผม ประมาณนี้เพื่อนๆแล้วก็เหล็กกันอ้าวเพจเลื่อนกันโคลงหายไปไหนแล้ว นะป้อมน่าจะเอาไปใส่แล้ว ในชุดนะฮะก็จะมีเพจเลื่อนกันโคลงนะครับที่ต้อง add on เพิ่มขึ้นมานะเพื่อนๆอันนี้เขาไม่ได้แถมให้นะมันต้อง add on เพิ่มขึ้นมาชุดละ1,000 กว่าบาทนะครับผม แล้วก็ลูกค้าเนี่ยอย่างสุดท้ายเลยลูกค้าเลือกเป็นสปริงออสซี่นะครับผมเป็นสปริงค่ายมันสีอะไรวะเขียวเหรอ ก็ประมาณนี้เพราะว่าที่เลือกเป็นชุดนี้เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาเคยลองไปแล้วนะครับผมในรถรุ่นเก่าของเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยแบบมีความเชื่อมั่นอยู่นะฮะในแบรนด์ออสซี่นะครับก็เลยเลือกเป็นสปริงชุดนี้มาแทนนะครับผมแทนที่จะเป็นสปริงของเขาเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวรอติดตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเอาไป test กันดูนะว่าเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหนปรับได้ฝั่งละ24เนี่ยดียังไงไปชมกันเลยครับผม ตอนนี้นะฮะเราก็เข้ามาอยู่ในเจ้า Legender เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็น Fortuner Legender เนาะ คันนี้เนี่ยอย่างที่โบได้บอกไปนะฮะเป็น Profender Tune Series นะครับผมพร้อมกับด้านหลังเนี่ยอะไรจำชื่อไม่ได้แล้ว Bypass 2.5 อ่ะเอาเป็นชื่อเล่นเข้าไปแล้วกัน <laughs> ชื่อมันยาวนะครับเฮ้ย feel ถ้าที่โบทลองขับเส้นพระราม2นะเพื่อนๆที่ลองเส้นนี้จะรู้ดีว่ามันเป็นอย่างนี้เลยนะฮะเส้นพระราม2มันจะเป็น bump ๆหน่อย ลองแล้วรู้สึกว่าหนึบด้านหลังเนี่ยหนึบกว่าตัว Tune Series นะครับ ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าแต่หนึบขึ้นกว่าหนึบขึ้นจริงๆนะหนึบกว่านะครับแทนที่เวลาเราจ้ำอย่างเงี้ยด้านหลังมันจะยุบลงไปหน่อยนะครับแต่เนี้ยคือรู้สึกว่านิ่งกว่านะครับด้านหลังรู้สึกชัดเจนเลยว่านิ่งขึ้นกว่า Tune Series ตัวนั้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยด้านหลังเราปรับเป็นทั้งปรับเป็น12นะครับทั้งขา bump ขา rebound เลยเป็น12ทั้งคู่ แต่คือ feeling ดีมาก คือเดี๋ยวโบ๊ทลองเปลี่ยนเลนให้ดูนะ คือจะเห็นเลยว่าตอนเปลี่ยนเลนนะคือแบบไม่โยนเลยนะครับคือแทบไม่โยนเลย เปลี่ยนเลนนะครับ คือแบบ เฮียความรู้สึกยังกับขับรถเก๋งอะ
สังเกตในกล้องได้เลย
คือสังเกตในกล้องเลยคือกล้องแบบนิ่งมากนะครับคือตะกี้โบ๊ทเปลี่ยน3เลนเลยนะ
มือไม่ห้อย
อันนี้เปลี่ยน2เลนครับฟึบ เนี่ยอันเนี้ยเปลี่ยนปกติตะกี้คือจากขวาสุดไปซ้ายสุดนะแต่ถนนโล่งนะครับตะกี้ คือปาดฟึบอย่างเงี้ยคือนิ่งมากนะครับถ้าปกติเนี่ยจะโยก ยกเยกยกเยกอย่างเงี้ย คืออันนี้คือนิ่งมากเลยอ่ะ คือด้านหลังดีกว่าจริงๆบอกราคาเพื่อนๆกันหน่อยดีกว่านะครับ ดีขนาดนี้ราคาขนาดไหน ชุดนี้
<laughs> โอ้กลัวบอกราคาแล้วเขาไม่ซื้อกันนะดิ เฮ้ยแต่ถ้ามันดีขนาดนี้แล้วคุณเป็นคนมีงบประมาณนะผมบอกเลยหูใส่ตัวนี้ลืมเลยใส่ลืมอ่ะบอกเลยว่าดีมากราคาชุดนี้นะฮะครบเซตที่โบ๊ทได้พูดไปนะฮะ เท่าไหร่แล้ว เท่าไหร่แล้ว 94,500 บาทนะครับผม 100,000 บาท มีทอนเล็กน้อยเพราะว่าไอ้ 94,500 นี่ยังไม่รวมไอ้อะแดปเตอร์ต่างๆนะไอ้ลูกยางกันกระแทกหรือว่าจะเป็นตัวเพลทเลื่อนกันโคลงยังไม่ได้รวมนะครับ ก็ ง่ายๆเลยครับกำเงินมา 100,000 มีทอนอีกนิดหน่อย <laughs> แต่บอกได้เลยว่า feeling ดีมากๆมากๆครับเพื่อนๆคือดีมากจริงๆ คือง่ายๆเลยถ้าให้ผมขับรถสูงอ่ะโบ๊ทก็คงใส่ช่วงล่างตัวเนี้ย เพราะโบ๊ทรู้สึกว่ามันโอเคที่สุดแล้วถ้าที่ลองมานะ เป็น Tune Series ไม่งั้นก็เป็น Tune Series ด้านหลังเป็นบายพาสดีมาก ตัวนี้เป็นสเปคโหลดด้วยนะครับเพื่อนๆโหลดมา 2 นิ้วได้มั้งน่าจะประมาณนั้นนะครับแต่ก็ไม่ได้เตี้ยนะเพื่อนๆหลายคนเนี่ยชอบคิดว่าอุ้ยมันจะเตี้ยหรือเปล่าโหลดลงคือไม่เหมือนรถเก๋งนะฮะ <laughs> โหลดนิ้วครึ่ง2 นิ้วเนี่ยในรถสูงอย่างเงี้ยโห เรียกว่าแบบ แทบไม่เอฟเฟกต์อ่ะคือ เรื่องมุมมองอะนะเรื่องเขาเรียกว่ารูปลักษณ์อะแทบไม่เอฟเฟกต์เลยแต่คือเรื่อง handling เนี่ยคือต่างเลยเพราะว่าจุดศูนย์ถ่วงรถมันต่ำลงเนาะประมาณนั้นนะครับ วิจะ feel ดีมากเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปรีวิวทรงรอบคันอีกทีหนึ่งเนาะว่าเป็นประมาณไหนนะครับผม ก็ทรงรอบคันก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวตูนเข้ามาดูใกล้ๆกันก่อนดีกว่านะครับจะได้เจาะตัวโช้คเป็นทีละจุดเป็นจุดนะครับ นี่นะครับเป็น Tune Series นะครับเพื่อนๆด้านหน้านะครับอย่างที่พูดไปนะครับแผงอยู่ตรงโน้น ตรงโน้นตรงโน้นตรงโน้น ก็ปรับที่ตรงนั้นแล้วถ้าต้องการปรับหา rebound เนี่ยก็ปรับข้างล่างนะครับ ต้องหมุนล้อออกมานะสมมติเราปรับด้านขวาเราก็หมุนล้อออกมาด้านขวาแล้วก็ คานลงไปปรับ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ ก็นี่เตี้ยลงนะครับผมมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะปรับยากนิดนึงนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันจะไม่เหมือนด้านหลัง Tune Series นะเพราะว่า Tune Series เนี่ยมันจะมีแท้งตรงนี้เนาะตูน insert เข้าไปให้เพื่อนดูเลยก็ได้ เห็นไหมครับ อันเนี้ยด้วยความที่พอมันปรับตรงตัวกระบอกเราต้องคลานเข้าไปถึงตรงนู้นนะครับ เห็นไหม เลยตรงนู้นนะนั่นแหละตรงนั้นแหละชัดแล้วนะประมาณนั้นนะครับก็ต้องคลานเข้าไป <laughs> เพื่อทำการปรับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ย เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับใครอยากสุดอยากจบ feeling ลดอาการดิ้นดีดของตัวรถนะครับบอกเลยว่าชุดนี้จบจริงๆนี่ขนาดเป็นล้อเดิมขอบ20นะเพื่อนๆ คือล้อใหญ่ขนาดนี้ตะเกีย ขับไม่รู้เลยว่าเป็นขอบ20เพราะแบบมัน smooth มากนะครับ ชุดนี้ 100,000 มีทอนนิดหน่อย <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ฝากไว้เป็นแนวทางด้วยนะครับก็อย่าลืมเหมือนเดิมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะเพื่อนๆ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมโบ๊ท KC Racing ขอตัวลาไปก่อนโอ้โหแดดร้อนมากเลยสวัสดีครับ